สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาไลฟ์สดอยู่ในเมืองอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เสียงอิหยังน้อ เสียงอันนั้น อิหยังบุดังมาเป็นตาย้าน เสียงรถ เสียงเบรก เสียงหยังบุ โอ้ หม่องนี้ละ หม่องนี้เป็นร้านอาหาร ตะกี้บัดนี้ว่างแล้วตัวนี้ เช่าเฮ็ดร้านนวดสบายเลยนี่ คันแม่นบ่แพง ห้องบักใหญ่ยาวเลย ตะกี้เขาเจ้าเฮ็ดเป็นร้านอาหาร วิวพี่น้อง วิว มืดบ่พี่น้อง กล้องข้อยก็ได้ เซ็ตก่อน ลมฮ้อนๆ จั่งซี้เป็นตาโดดน้ำดีพี่น้อง แบบนี้น่าโดดน้ำตุ้มตาม โอ้ย จะแม่นขับแฮงรถก็ได้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อาบน้ำตุ้มตามตุ้มตาม นั่นพี่น้อง เขาเจ้ากำลังลงลอยน้ำมาแล้วพุ้น มื้อนี้อากาศ 30 กว่าเด้อ เป็นอิหยังที่ฮ้อน แดดดี อากาศดี พู้นมิโก้เพิ่นปิดแล้วพี่น้อง หิวข้าว ข้อยหิวข้าว ข้อยว่าสิไปกินอัน ไก่มิโก้เพิ่นปิดละ แต่กินขนมอันนั้นเอา แซนด์วิชเอา ขอบคุณเด้อจ้า ผู้ใดน้อเข้ามา เห็นคอมเมนต์บ่ เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ ผู้ใดน้อจ้า ขอบคุณเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ให้สาวกาฬสินธุ์เนาะ พุ้นน่ะ เขาเจ้ากำลังลอยน้ำมา เจ้าเล่นน้ำ อากาศร้อน เขาเจ้าเล่นน้ำกัน น้ำบ่เลิกปานใดดอกพี่น้อง มื้อนี้น้ำบ่เลิกปานใด เบิ่งเห็นพื้นอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าขี่ห่วงยาง เจ้าขี่ห่วงยางลอยมานำน้ำ ไปขึ้นตลิ่งพู้น อ้อมไป สิไปขึ้นหม่องใดล่ะ ลอยมันพู้น ไปขึ้นฝั่งพู้นน่ะ มันสิมีหม่องขึ้นอยู่ดอกว่า เขาเจ้าลอยไปแล้วก็ได้ มื้อนี้บ่เห็นนักท่องเที่ยวย่างปานใดมื้อนี้ นักท่องเที่ยวบ่ค่อยเห็นปานใด พู้นน่ะอีสาวหนึ่งเพิ่นลอยมาก็บ่เป็น <laughs> อันนี้เขาเจ้ามานำน้ำอ่องลองอ่องลอง อันนั้นมาบ่เป็น เพิ่นมาหัดลอยใหม่ <laughs> คู่นี้มาฮอดพี้แล้ว อันพู้นบ่ทันมา เพิ่น อันนี้เพิ่นลอยเป็น เพิ่นพากันไปแล้ว อ่องลองอ่องลอง อันนั้นลอยบ่เป็น นกก็ได้ฮ้องสวดสวดอยู่ อันนี้อยู่ในเมืองเด้อพี่น้อง คลองอยู่ในเมือง แต่ว่าร้านค้าร้านรวงเขาเจ้าปิดเบิดล่ะ ร้านค้าปิดหมดแล้ว ข้างข้างตลิ่งน้ำบ่ลึก เพิ่นก็ย่างได้ ย่างได้อยู่ ข้างกลางตลิ่ง ต้องมีอันนี้ ต้องมีห่วงยางดีๆ คันสิมาเล่นน้ำจั่งซี้ เป็นตาย้าน ย่างออกไปทางพี้ดอกพี่น้อง ตอนแรกว่าสิกลับไปแมคโดนัลด์บ่ไปดอก รถเมล์ยังอยู่เด้อรถเมล์ รถเมล์ยังอยู่ แต่ว่าร้านค้าปิดเบิดแล้วพี่น้อง เพราะว่าทุ่มกว่าล่ะ รถเมล์ยังอยู่ อ๋อ อ๋อ ร้านอาหารสตรีทฟู้ดมีแต่อยู่ มันไม่มีสตรีทฟู้ดมีแต่ร้านเล็กๆเป็นบาร์ที่เขาเปิดน่ะ เพิ่งจะเห็นคอมเมนต์เมื่อกี้ไม่เห็นมันมืด มีก็มีแต่ร้านเล็กๆ เป็นร้านเล็กๆ สตรีทฟู้ดมันไม่มีเป็นร้านเล็กๆ มันก็มีนั่นแหละ แต่ว่าไปกินแมคโดนัลด์ดีกว่า หมากพลูแสดงว่า อะไรเนาะนี่จำชื่อว่าจำชื่อได้อยู่นะ ชื่ออะไรเนาะ อะไรเนาะลืม ชื่ออะไรนะลืม ลืมชื่อแม้จำได้อยู่นะ เพราะสมัยก่อนเราไลฟ์กันเนาะ เคยมาอยู่ ชื่ออะไรเนาะลืม <laughs> ลืมชื่อ ชื่ออะไรเนาะยังจะนึกออกอยู่นี่แหละ แต่ลืมชื่อ ลืมชื่อจริงๆนะเนี่ย น้องอะไรเนาะสมัยก่อนเราเคยไลฟ์กันเนาะ เออ ดัก <laughs> ว่าอยู่หมากพลูหมากพลูว่าจะว่าเอนเต้ดักเนาะเออจำได้แล้ว <laughs>
Ja.
จำได้แล้วจำได้แล้ว
Nein, ist jetzt wahr? Hat dem Luca gesagt.
ขอบคุณมากนะที่ยังคิดถึงกันอยู่
Nur noch nicht wahr?
อันนี้อันทุ่มครึ่งแล้วเด้จะ2 ทุ่มแล้วยังไม่มืดนะดัก พอดีพี่พาทำงานเสร็จแล้วพี่พาก็เลยไอ้นี่ ก็เลยรอรูดี้ก่อน เดี๋ยวให้ดูวิวนะ คนเยอะอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูวิวในเมือง โทรศัพท์เป็นมืดๆยังไงไม่รู้ หน้าจอไม่ค่อยแจ่ม เวลาออกแดด มองไม่เห็นตัวหนังสือ นักท่องเที่ยวก็มีแต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยไปกินแซนด์วิช กี่โมงกี่ทุ่มกี่ยามแล้วเนี่ยที่บ้านเรา 2 ทุ่มนี่ตีไหน 2 ทุ่มนี่ตี หัวฟูเพิ่งเลิกงาน 2 ทุ่มนี่ตีอะไรฮะ ตี 2ตี 3อะไรใช่ไหมดักบ้านเราอ่ะ ตี 3ใช่ไหม 2 ทุ่มนี่ตี 2กว่าๆใช่ไหมตี 2ตี 3เมืองไทยเนาะคิดว่าตอนนี้ เป็นไงสบายดีกันไหม อ๋อเที่ยงคืน เที่ยงคืนจะถึงตี 1แล้วเนาะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มเดินแล้วนะมีนะคุณนะ นักท่องเที่ยว นู่นนักท่องเที่ยว เริ่มมีอยู่ เดี๋ยวจะไปนั่งดื่มไอ้ข้างๆร้านข้างๆที่ยืนไลฟ์อยู่นี่เห็นเพื่อนของรูดิของพ่อใหญ่แล้วแต่ยังไม่โผล่ออกไป ยังไม่ไปนั่งไลฟ์สดก่อน รู้สึกว่าจะหัวล้านขึ้นนะเนี่ย <laughs> แก่ขึ้นหัวล้านขึ้นนะเนี่ย รู้สึกว่าจะแก่ขึ้นนะเนี่ย นักท่องเที่ยวก็เดินนะน้องต้องแตง แอคชั่นถ้าใครมาตรงนี้ก็เป็นจุดศูนย์กลางเนาะเขามาถ่ายรูปกัน มาถ่ายรูปกันเป็นโรงแรมตรงนั้นแหละ โรงแรมโคนชื่อว่าโคนเน่โฮเทลโคนเน่ อยู่ใจกลางก็แพงอยู่นะคืนนึงก็2-3 พัน 4,000อยู่มั้ง 4,000 5,000ที่นี่โรงแรมเล็กๆก็แพง เรื่องโรงแรมนะแพงมาก ก็เล่นอยู่แต่ช่องพี่แดงครับใช่ไหม <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าไป พอดีไปทำบ้านในนั่นน่ะ ไปทำบ้านสีฟ้าน่ะ ไปทำบ้านสีฟ้าอยู่ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไป
Ça sent
แต่ก็ยังไม่ผ่านเลยบ้านสีฟ้า
le fromage et en même temps l'ail.
ทำบ้านสีแดงแล้ววิวสวยนะคะ สวยเนาะเลยแพงมาสั่น เสียไอ วิวสวยเหรอ โอ้ยใช่ใช่ก็แพงเพราะว่าเขากี่ดาวสามหรือสี่ดาว สามดาว คิดว่าสามดาว เป็นสามดาวมันก็แพงอะแหละเพราะว่า อยู่ในตัวเมืองเนาะประมาณ 5,000ไหมขั้นต่ำอ่ะ 5,000ประมาณเนี้ยเนี่ยวิวเขา เนี่ยที่มีจอมแหลมๆเห็นไหม นั่นน่ะ มีจอมแหลมๆเพราะอยู่ใจกลางเมืองไง ถ้าเล็กๆก็คงจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่หรอก โอ้ย หิวก็หิวง่วงก็ง่วง นู่นพ่อใหญ่หนวดมาแล้ว เสื้อดำเดินอยู่นะ เสื้อดำ เดิน <laughs> โอเคไปแล้วเด้อ บ๊ายบายขอบคุณมากนะดัก บ๊ายบายไปแล้ว